เขาหน่อย แล้วก็ไปเป่า
อนุโมทนา
เรียนไปหนูไปรักษาคนหนึ่งคนหนึ่ง เขาหมอเขาให้ไปนอนตายแล้วเขาไตวาย หนูไปเป่าเขา6 ครั้ง เขาหายเดินได้อะจากที่เขาลุกไม่ได้อะ
โอ้โห อืม
ไม่กินข้าวแล้วไงไม่กินข้าวแล้วไตเขาวาย
อืม
แล้วก็ ทีนี้ ลูกเขาบอกว่าลองเป่ามาลองเป่าลองไปเป่าให้เขาหน่อยแล้วก็ไปเป่า แค่6-7 ครั้ง วันละครั้ง วันละครั้งเขานอนแบบลุกไม่ได้แล้วแบบขาเขาไม่มีแรงข้างหนึ่งอะขาไม่มีแรง
อืม
อืม
ข้างหนึ่งอะ
อันนี้ขออนุญาตแชร์ได้ไหมแชร์เป็นวิทยาทาน
พี่อัศจรรย์มากเลยนะคะเนี่ย
เชิญเชิญ ขอเชิญนั่งหน่อย ขอ
คือ หนูไปเป่าให้เขาวันแรกอะ
เรียนรุ่นไหนสืบวิชา
เรียนเรื่อง 39
เป่ามหาระงับรุ่น39
จ้ะ
อืม
หนูก็ไปเป่าให้เขาวันแรกเขาก็หลับตอนแรกเขานอนไม่หลับเลยลูกเขาบอกว่าต้องเฝ้ากันทั้งคืนนอนไม่หลับเลย
เขาเป็นอะไร
เขาไตวาย
อืม
หมอบอกว่าไตวายเพราะว่าเขาปวดหลังมาก ไตไม่ทำงาน
อืม
ไตไม่ทำงานเขาหมอแล้วเขาก็ไม่ได้กินเขากินข้าวไม่ได้แล้วอะหมอเขาก็บอกว่าไม่รักษาแล้ว
อืม
เคยกินข้าวไม่ได้มันก็รักษาไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
อืม
ก็ให้ไปนอนขาเขาก็เดินไม่ได้เอ้เขาไม่มีแรงข้างนึงพอหนูเป่าวันที่สองเขาปวดมากเลยขาข้างที่ไม่มีแรงอ่ะ
อืม
เขาจะปวดมากหนูก็ใจคอไม่ดีแต่เอ๊ะมันก็มีเคสแบบนี้นะหนูก็เลยไปปลอบใจเขาบอกว่ามันไล่เขาคงจะไล่แหละเอางั้นนะอ่ะทนไว้หน่อยทนไว้หน่อยเขาก็ทุบขาตัวเองใหญ่หนูบอกอ้าวเดี๋ยวเป่าอีกรอบนึงเป่าอีกรอบนึงแล้วเป่าอีกรอบวันครึ่งเขาก็หายพอเป่าอีกรอบหนึ่งวันที่สามเขาปวดหัวหนักอีกเขาก็ทุบตัวเองทุบหัวเขาบอก
อ่า
มันคงไล่มาจากขามาหัวเนี่ยมันเส้นเดียวกันหนูก็บอก <laughs> ไปบอกอดทนหน่อยนึงอีกวันก็คงหายหนูก็ว่าอีกวันก็คงหายอีกวันอดทนหน่อยนึงอีกวันก็คงหายหนูก็ว่าอีกวันก็คงหายอีกวันหนึ่งวันที่สี่เขาก็หายไปถามเขาบอกหายแล้ว
เออ เออ อืม
หายแล้วหายแล้วเขาบอกว่าหิวข้าวว่างั้นอ่ะเขาไม่กินข้าวมาตั้งนานแล้วใช่ไหมล่ะ
อืม อืม อืม
เขาบอกหิวข้าวหิวทั้งคืนทั้งวันเลยลูกก็ไม่ค่อยให้กินเพราะว่ามันไม่ได้กินมานานเลยนะ
อืม
เขาก็ลูกก็ให้กินทีละหน่อยละหน่อย
อืมอืมอืม
เนี่ย บอกหิวนู่นหิวนี่หิวทุกอย่างเลย เขาก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นหนูก็ไปถอดไข่ให้เขาเพราะว่าเขานั่งไม่ได้เขาปวดหลังมากไง
อืม
นั่งเลยอ่ะงั้นไปถอดไข่ให้เขาก็ คือเขา
ถอนไข้ถอนพิษนะอีกศาสตร์วิชาหนึ่ง
จะ ให้ลูกเขาวนให้ทีหลัง เพราะว่าเขาไม่มีแรง ไม่นั่งมาวน พอวันที่สี่ที่ห้าวันไปเป่าวันที่ห้าเขาก็เริ่มเขาเริ่มลุกได้
อืม
เริ่มลุกได้เอาเก้าอี้เดินเข้าห้องน้ำได้
อืม
แล้วก็เริ่มค่อยๆดี
อืม
ตอนนี้เขาก็เดินเข้าห้องน้ำได้
อืม
แต่ยังไม่ดีเพราะหนูว่าเป่าไปแค่6 ครั้ง <laughs> หนูยัง เอ๊ะเพราะว่าหนูเป็นไอ้นี่ไงหนูกูก็ไม่ดีกูก็เลยพอแค่นี้ก่อนอะไรเงี้ยไอ้พยาธิก็ยังไม่หยุดใช้ตาสักทีอะไรเงี้ย
<laughs> อ่า
ก็เลยแบบก็เลยหยุดเป่ากันแต่ว่าเขาก็เดินได้แหละแต่คือเดินก็ย่องกินข้าวได้
อ่า อ๋อ กินข้าวได้ใช้ชีวิตได้
คือไอ้นี่แล้ว
อันนี้คือเคสที่ไหนที่อำเภอจังหวัดอะไร
คือไม่คือ หลานสัก
อืมอำเภอลานสัก
คนนี้นั่นแหละ
จังหวัด
อุทัย
อุทัยธานีหมู่บ้านอะไรเอ่ยถ้า
แล้วก็มีเคสหนึ่ง
แล้วเคสของตัวเองล่ะเออเอา
ของหนูนะหายไตหนูก็หายตอนแรกหนูว่าแค่ยกน้ำอยู่นี่ยกไม่ไหวแล้วเมื่อก่อนเนี่ย แต่ไปหวดหญ้าเนี่ยคือต้องคาดหลังถ้าไม่คาดหลังเช้ามาลุกไม่ได้เลย
อืม
แต่เดี๋ยวนี้คือหายก็หวดหญ้าปกติ หวดปลาหวดอะไรอย่างเงี้ย
ทำอะไรให้ตัวเองหายทำยังไงบ้าง
ก็ถอนไข่ขอถอนไข่
ตัวเศรษฐีรวินนิพาเองเป็นไต
ไต
ระยะเท่าไหร่เป็นนานแค่ไหน
แต่หนูไม่ได้ไปตรวจไงแต่หนูรู้ว่าหนูเป็นไตว่าหนูกลัวว่าตรวจแล้วมัน <laughs>
อื ม
เหมือนจะระยะสุดท้ายว่าอาการของเราแล้วมันคือมันไม่ไหวไง
อ่าฮะ อ่า
คือแบบเราทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วไง
อืม
แค่เรากินมาม่าไปเนี่ยเช้ามาเนี่ยป
อ่า
วดหลังหมดเลยอะ
อ่า
มาม่ามันจะมีโซเดียมเยอะใช่ไหม
อ่าใช่ใช่โซเดียมอ่า
เออคือจะกินของเค็มไม่ได้ปวดมาก
อ๋อ
ปวดมากแล้วก็แค่ว่าไปยกน้ำก้มหน่อยเดียวยกน้ำก็ปวดแล้ว
อ่า เออ
แล้วพอมานั่นตัวเองก็หาย
เป็นมานานแค่ไหนแล้วอาการ
นานเพราะว่าหนูกินยาผิดเนี่ยกินยา ฆ่าเชื้อผิดเพราะหนู มันก็เลยไปปวดไต
อ่า
เหมือนไปทำลายไตอะนะ
อ่า
พอกินไปยาฆ่าเชื้อผิดเพราะหนู มันก็เลยไปปวดไต
อ่า
เหมือนไปทำลายไตอะนะ
อ่า
พอกินไปประมาณ5 วัน
กินยาอะไรยาผิดเนี่ยคือยาอะไร
ยา คือหนูคันไงหนูจะเป็นโรคคันไง
อ่า อ่าฮะ
เป็นโรคคันไงแกพอกินเข้าไปแล้วเหมือนปวดไตมากเลยแล้วหนูก็เลยหยุดกิน
อืมอ๋อ
เหมือนไปทำลายไตอะแล้วมันก็เป็นตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยอะ
อ๋อ อืม อืม
เออ
หลายปีไหมถึง5
คือ
ปีไหม
หลายปีหลายปี
เกินเกิน 5 ปี
หนูต้องเกิน 5 ปี หนูต้องเอาคาดหลังนั่นตลอด
อ่า อ่าฮะ
ถ้าจะไปทำอะไรเงี้ยที่ว่าก้มๆไว้เงยหน่อยเงี้ยต้องคาดหลัง
พอใช้ศาสตร์ถอดไข่ถอนพิษให้ตัวเองอ่ะมันเห็นผลเลยเหรอ
ไม่ ก็มันไม่เป็นไม่ปวดหลังอีกอะ
อ่าฮะ
หนูก็ไปปวดป่าทั้งวันนี้ก็ไม่เห็นเป็นไรปก่อนนี่คือ จะต้องที่ใช้ที่คาดหลังถ้าไม่ใช้ก็คือเช้ามาก็ลุกไม่ขึ้น
อืม อ๋อ เออ ว้าวมาก อืมตอนนี้คือดีคิดว่าตัวเอง
ก็คือมันก็แข็งแรงนั่นแหละตอนเนี้ยก็คือว่าถือว่าแข็งแรง
หายแล้ว ไม่มีอาการที่เกี่ยวกับไตเกี่ยวกับปวดหลัง
แต่ ไม่มีพยาธิมากมันก็เริ่มนอนไม่หลับอีก
อืม
คือเหมือนไปฆ่าเชื้อผมก็เริ่มร่วงแต่ว่าปกติหนูกินยาฆ่าพยาธิไม่ได้
อืม
คือกิน
อ๋อ
เพราะว่ามันจะแพ้มันจะปวดทั้งตัวเลย
แต่เอออ๋อ
มันจะปวดทั้งตัว
คือรู้ว่ากินไม่ได้แต่ก็กินเพราะ
ก็ต้องกินแต่ต้องกินแต่มันเหมือนพอหนูเรียนไปแล้วมันเหมือนมันไปต้านไม่ให้หนูแพ้อะ
อ๋อ
เหมือนไม่ให้แพ้เบาลงไม่ให้ปวดอ่ะ
อ๋อมันมีภูมิคุ้มกันดีขึ้น
เออเหมือนมีภูมิคุ้มกันเนี่ยคือไม่ให้ปวด แต่ว่าไอ้แพ้ก็ยังมีอยู่บ้างหรือว่าเพราะท้องอืดผมร่วงอะไรเงี้ย
เออ เออเออเออ
เพราะมันไปฆ่าเชื้อใช่ไหมล่ะแต่ว่ามันไม่ปวดตามร่างกายเหมือนที่เรากินก่อนหน้างั้นมันจะปวดหมดเลยไง
เออ อ๋อ ก่อนเรียนกับหลังเรียนนี่เห็นผลชัดเจนเลย
จ้ะ
ก่อนสืบวิชาเป่ามหาระงับกับหลังสืบไปแล้ว มันมีผลต่อตัวเอง
จ้ะ
อ่า
มันเหมือนกับมันก็ไปต้านไม่ให้เรา
ว้าว
ปวดอ่ะ
อ่าฮะ
แต่พวกปกติหนูกินนะมันจะ
ความปวดเบาลง
จ้ะมันจะปวดตามข้อหมดเลยแต่ปวดตามไขข้อหมดเลยถ้ากินเข้าไปอ่ะ
อืม
หนูก็
ยาถ่ายพยาธิเรารู้ว่ากินแล้วมันต้องมีปัญหาแต่ก็ไม่กินก็ไม่ได้
ยาฆ่าพยาธิ จะ ไม่กินมันก็ไม่ได้ไงเราก็ต้องทนกินเออแล้วทีเนี้ยวันแรกอ่ะวันแรกที่มันแพ้
อ่า <laughs>
ที่หนูไปเอายาหมอมานะวันแรกที่มันแพ้นะมันแพ้คือมันปวดทั้งตัวแล้วปวดอยู่มันรุ่งขึ้นอีกวันมันต้านกันยังไงก็ไม่รู้มันก็ไม่หยุดปวด
เออ
หยุดปวดหยุดปวดละ
สวดคาถาให้ตัวเอง
แต่หนูว่าสวดทุกวันอยู่เกือบทุกวันจ้ะขอขมาทุกวันสวดทุกวันอยู่แล้ว
จะ สวดทุกวันอยู่แล้ว อ๋อ มันก็เลยเปลี่ยนแปลง
เออ
ดีขึ้นในทางที่ดีแล้วก็ล่าสุดก็แพ้ยาย้อมผม
จ้ะ ก็คือเหมือนผมเหมือนมันร่างกายมันกินยาเข้าไปเหมือนร่างกายมันอ่อนแอไง
อ่า
มันก็เลยแพ้มันก็เลยคัน คันคันมากอะคือคันคันคันแบบไม่ไปมือคงละเมอเกาแบบน้ำหนองไหลอะไรเงี้ยไหลแบบโอ้โหเหลืองทั้งปากอะไรเงี้ย
<laughs> อ่าน้ำเหลืองน้ำเหลือง อืม
นอนกันทีก็ต้องหยุดหายใจ กลางคืนอ่ะต้องตื่นกลางคืน
อืม อืม หยุดหายใจได้เหรอคนเรา
มันเหมือนเราหายใจช้าลงช้าลงแล้วเราก็หยุด
<laughs>
หยุดพอเราหลับแล้วมันก็หยุดไงหยุดแล้วก็สะดุ้งตื่นอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม ไม่ไหวแล้วจนไม่ไหวแล้ว
คือมันไม่ไหวแล้วไงตอนนั้นอะเหมือนว่า เราตายแล้วอะ
อืม
เราน่าจะตายแล้วอะ
อืม
แต่ทำไมเราไม่ตายอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราคิดว่ามันน่าตายแล้วเนี่ยทำไมเราไม่ตายพี่ชายบอกมึงหายใจไม่ออกมึงก็ตายไปดิกูก็อยากตายว่างั้นนะ
น่ะอ่า อืม
กูก็อยากตายแต่กูหายใจไม่ออกอะว่างั้นนะ
อืม
หรือหายใจไม่อิ่มไง
พอสืบวิชาแล้วก็เรียนไปไปเป่าตัวเอง
แล้วก็
นานไหมนานไหมกว่าที่จะเห็นผลนานไหมหรือกี่
แล้วเราก็เห็น มันก็เห็นผลเลยนะ
ฮะ
มันก็เห็นผลเลยนะ
อ่า